สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมๆสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ผักกาดหอมมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆจ้า เมนูของเราวันนี้ก็ มีเห็ด คันตะแล่นแหละหรือว่าเห็ดเหลืองเห็ดมันปูนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งคือค่อนหยวนนะคะ เกรินโคลคะน้าใบหยิกหรือว่าผักเคนจ้ะ ในส่วนนี้ผักกาดหอมไม่เอามาลวกมานึ่งนะคะ เพียงแค่ละลายน้ำแข็งผักกาดหอมอยากจะให้รสชาติเขาเหมือนเดิมเพราะผักมันสุกและปรุงรสมาแล้วจ้ะ ก็อยากจะได้ผักใบเขียว แต่ว่าวันนี้เราไม่มีผักสดจ้ะ เรามีเนื้อหมูนะคะ เตรียมที่จะหมักค่ะ หมักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ผักกาดหอมจะใส่เกลือซันฮูนุงน้ำผึ้งนะคะ ก็ฟีชซอสน้ำปลาพวกเครื่องปรุงต่างๆ นี่แหละที่เห็นนี่นะคะ น้ำมันด้วยจ้ะ ไส้อั่วของเราก็ยังมาเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออร่อยทุกครั้ง <laughs> เราจะทานกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะวันนี้แต่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราปรุงรสเอาไว้แล้วนะคะ3รสจ้ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหมักหมูไว้ก่อนนะคะ จากนั้นผักกาดหอมก็จะทอดไส้อั่วค่ะ น้ำมันพืช อ้อยยา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ฮูนุงค่ะ เป็นน้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตที่เราทำไว้ในฤดูร้อนนะคะ ผึ้งฮูนุง Ska gå ut eller älskling?
Jag ska gå ut fixa ved.
อ๋อ Jag kommer snart. เข้ามายันปะ อ๋อ คุณแลมโบ้กำลังจะไปเอาฟืนลงจากรถจ้ะ พอดีเลยเดี๋ยวผักกาดหอมหมักหมูเอาไว้ก่อน
Jag trodde ska följa med.
<laughs> หมักหมูเอาไว้ลงตัวพอดีค่ะ ไปขนฟืนกลับมาแล้ว เดี๋ยวค่อยมา ทอดจ้ะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ใครจะใส่สูตรอะไรก็ใส่ค่ะ อันนี้ผักกาดหอมใส่ ตามใจของเรานี่แหละ หมักหมูใครๆก็ทำเป็นอยู่แล้วค่ะ ผักกาดหอมก็ไม่ได้มีสูตรลงให้เพราะว่าไม่ได้มีสูตร <laughs> แปะลิงก์อะไรก็ไม่เป็นค่ะ ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผักกาดหอม เล่นไม่เก่งไม่เป็นค่ะ ก็เนื่องด้วยจากที่ไม่ได้เรียนหนังสือนี่แหละค่ะ ก็พอได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชม วิถีชีวิตของคนต่างแดน จะได้ไม่เหงาด้วยค่ะ ก็ มีอะไรทำเพลินๆไปค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ แว็กแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทอดกัน กระทะของขวัญวันคริสต์มาส <laughs> จากคุณเลมโบ้ค่ะ เคยฝันว่าอยากได้กระทะพื้นขาว ได้สมใจเลยค่ะ เวลาทอดแล้วเห็น อาหารแบบว่ามันชัดเจนดีชอบค่ะ ใช้กระทะดำๆมานาน <laughs> แต่ก็มีบางครั้งที่เราใช้กระทะดำเหมือนเดิม ไส้อั่ว เจ้า มีไส้อั่ว มีผัก มีเห็ด มีน้ำพริก ซีฟู้ด มีข้าวนึ่ง อู้ กำเดียวจะเอาหมูออกมาทอดเจ้า มันตึงลำเต้ๆนากับข้าวบ้านเฮานี่ ไส้อั่วเหลืองแล้ว พยายามไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกค่ะ หันมาดูเห็ดผึ้งสารพัดผึ้งของเราค่ะ มีผึ้งหวาน ผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งสีน้ำตาล เห็ดผึ้งเกาลัก โอ้ย ผสมผสานกันค่ะ ไส้อั่วสุกแล้วเห็นไหมคะนี่ เนื้อปริ่มๆละ เหลืองค่ะ ดูค่ะ เหลืองและหอมมาก จากนั้นผักกาดหอมจะ ทอด หมูค่ะ มาการีนหรือว่าเนยนะคะ เพราะอะไรผักกาดหอมไม่ลงเกลือหรือว่ารสดีลงไปในหมูหมักนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเนยเค็มจ้ะ รอหมูให้สุกนะคะ โอ้ย หอมอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ ตอนนี้หมูอบน้ำผึ้งของเราก็ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผักกาดหอมเทน้ำเครื่องปรุงลงไปแล้วค่ะ รอให้หมูเขา เปลี่ยนสีสักนิดนึง เดี๋ยวจะใช้ฝาปิดแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆไว้นะคะ ได้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนของเราจ้า ไส้อั่ว หมูอบน้ำผึ้ง เห็ดและผักที่เราเก็บไว้ในฤดูร้อน น้ำจิ้มซีฟู้ด3รส ตามด้วยข้าวเหนียว ไส้อั่วไส้อั่ว หมูอบเด้อจ้ะพี่น้อง แจ่วสามรสอันนี้เลยค่ะโฟกัสมาที่นี่แหละเห็ดกับผักจ้ะ ลูกข้าวเหนียว มาทานข้าวด้วยกันค่ะตอนนี้ก็หิวข้าวกันแล้วค่ะ ด้านนอกมืดแล้วค่ะแสงอาจจะไม่สวยนะคะ มาดูคุณเลมโบ้ทานด้วยค่ะวันนี้ ก็มี ขนมหม้อแกงด้วยนะคะนี่เตรียมเอาไว้ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราจะนั่งดูทีวีก็มีการดื่มกาแฟกันค่ะ เหลืองเหลืองไหม ขนมหม้อแกงมันไข่ นู่นค่ะคุณลัมโบ้ตอนแรกคิดว่าแกจะทานเป็นสเต็ก หรือว่าเป็นบาร์บีคิวเอ้ยเป็นสเต็กหรือว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แกจะทานกับข้าวค่ะ
Oj.
โอ้ย <laughs> Kött vanligt kött
Revben, nej. Mhm.
แกถามว่ากระดูกซี่โครงเหรอเปล่า vanligt kött คือเนื้อหมู
Jag får ont i händerna.
Jaså
Ont i.
เจ็บมือ <laughs> ก็ ทำไม้กันเยอะไงวันนี้เจ็บทั้งมือเจ็บทั้งหลังเอา
Hej hej.
สวัสดีครับ
Sverige
ย่าดุกตีเก่งมาก
Jo, duktig.
ย่า
Man, Sverige Cup.
สวัสดีค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ คุณเลมเบอร์เปิดกล้องไปแล้วหิวมากเลยค่ะหลังจากที่ ไป ผ่าฟืนกันมา ก็บาลันดำหู้หนุ่งออกโซปะปะ
Mm. Mm, gott.
บอกว่าฉันผสมน้ำผึ้ง
Bra.
นุ่มค่ะนุ่ม มิววะนี่จะโหดวะ
Nej. Bra. Mycket bra.
แกบอกดีอร่อยไม่แข็ง
För mycket.
ชอบเห็ด
Det är gott.
อย่า Darling
Mm.
เห็ดผึ้ง ค้อนอยู่วัน
Jaha.
บินดูฮะ
Nej, det är bra. Jag har kantarell.
อือหือ
Bra.
อืม
Mm.
อือหือ
Mm.
เห็ดผึ้งค่ะ Många olika svampar เห็ดผึ้งหลายอย่าง
Mm.
Stensopp
Mm. Ah.
Gott.
Mm. Mycket.
น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mm.
โอ้ยโอ้ย
Oj, oj, oj.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่า ก่อน
Oj, oj.
ไส้อั่วไส้อั่ว เนื้อเนื้อนานๆ
Vad det ska visa. Mm. Mm.
ผักเทนกรอบแข็งจนใช้กรรไกรตัดเหรอ เดี๋ยวสิก็
Mm. Absolut.
น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ หมู อย่างกับหมูมะนาวค่ะ Lite till älskling.
Nej, bra. Tack. Inte mätt.
Äta kött och korv, ris och kantareller och grönt.
อืม
Mm. Äta lite allt. Bra.
อืม อืม
Så mätt. Mm.
แกบอกว่าอร่อยกิน ข้าวใส่
Mm.
น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ค่ะราด
Oj, oj.
โอ๊ยโอ๊ย
Mm. Mätt.
อิ่ม แม่
Im.
อืม อิ่ม อิ่มไหม
Mm. Vad ska sova? Mm. Tack för maten, älskling.
Varsågod Varsågod
Mm. Mm.
Varsågod ขอบคุณมากเช่นกัน
Varsågod.
แกบอกว่า tack för maten ก็คือขอบคุณมากสำหรับอาหาร
Oh, aj.
คุณเลมโบ้บอกว่าจะเอาขนมหม้อแกงไปทานที่ทำงานพรุ่งนี้ค่ะ
Dödvolym, vilket betyder att inget vaccin har kasserats. För Sveriges del kommer utmaningen i vår då
อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปแล้วก็ติดตามให้กำลังใจ กับช่องเล็กๆของผักกาดหอมจ้า ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ